การฝึกสติและสมาธิเบื้องต้น สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ศึกษากันเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องการฝึกสติและสมาธิเบื้องต้น ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นประถมศึกษาปีที่สองเราได้รู้จักกับสติและสมาธิกันมาบ้างแล้วนะครับ โดยในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของสติและสมาธิที่มีรายละเอียดที่มากขึ้น เพราะสติและสมาธิถือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากตามแนวทางการดำเนินชีวิตในพระพุทธศาสนา ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นน้องๆควรจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจตลอดจนสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ เรามาทบทวนความหมายของสติและสมาธิกันก่อนครับ สติหมายถึงความระลึกได้ในสิ่งต่างๆ ทำให้ไม่ลืมตัวหรือปล่อยใจให้ทำอะไรโดยไม่มีการไตร่ตรองให้รอบคอบครับ ซึ่งประโยชน์ของการฝึกสมาธินั้นก็คือทำให้เราสามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อเรามีสติก็จะเกิดสมาธิทำให้สามารถจดจำสิ่งต่างๆได้แม่นยำ และเมื่อเรามีสติก็จะทำให้เราสามารถพิจารณาได้ว่าสิ่งใดที่ควรทำหรือสิ่งใดไม่ควรทำหรือละเว้นจากการทำความชั่วได้ เมื่อเรามีสติก็จะทำให้เกิดสมาธิที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเรา สมาธิหมายถึงความตั้งมั่นตั้งใจด้วยความแน่วแน่ในการทำสิ่งหนึ่งด้วยความสงบครับ ซึ่งการที่เราฝึกสมาธินั้นก็คือการฝึกจิตใจของเราให้สงบนั่นเองครับ คือการฝึกให้เราควบคุมจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน มีสติรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ อย่างเช่น เรากำลังอ่านหนังสือ ถ้าเรามีสมาธิจิตใจจะไม่ฟุ้งซ่านคิดเรื่องอื่น เราก็จะรู้ตัวว่าเรากำลังอ่านหนังสือ และหนังสือที่เราอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไร มีเนื้อหาอย่างไรบ้าง และที่สำคัญคือเราสามารถจดจำเนื้อหาต่างๆได้ด้วยครับ น้องๆครับ การที่เรามีสติจะทำให้เราเป็นคนที่จิตใจสงบ เยือกเย็น มีความจำที่ดีด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเรามาฝึกตัวของเราให้มีสมาธิกันดีกว่าครับ เริ่มกันที่การฝึกสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจกันก่อน หายใจเข้าก็ให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็ให้รู้ว่าหายใจออกครับ เรามาดูกันนะครับ ว่ามีวิธีปฏิบัติอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกเราจะนั่งขัดสมาธิโดยให้มือขวาทับมือซ้ายนั่งตัวตรงโดยอยู่ในท่าที่สบายจากนั้นหลับตาแล้วกำหนดลมหายใจโดยขณะที่หายใจให้ทำไปตามธรรมชาติ หายใจเข้าก็ให้รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็ให้รู้ว่าหายใจออกสลับกันไปโดยไม่คิดเรื่องอื่นครับ กำหนดให้ความคิดเราอยู่ที่การหายใจเข้าออกเท่านั้น ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้จิตใจสงบมีสมาธิจนครบกำหนดที่เราตั้งไว้นะครับว่าเราจะนั่งสมาธินานเท่าไหร่ อาจจะสิบนาทียี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีก็ได้ครับ เมื่อเรารู้จักการทำสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วหากน้องๆทำแล้วรู้ถึงเพียงลมหายใจที่เข้ามาในร่างกายและลมหายใจออกไปจากร่างกายรู้สึกสงบขึ้นถือว่าน้องๆสามารถปฏิบัติสำเร็จแล้วนะครับ การทำสมาธิเพื่อให้เกิดผลสำเร็จนั้นเราต้องหมั่นฝึกฝนปฏิบัติบ่อยๆในครั้งต่อๆไปเราก็จะปฏิบัติจนเกิดสมาธิได้ง่ายเกิดสมาธิมีจิตใจที่สงบขึ้นครับ วิธีการนั่งสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับใครจะนำไปปฏิบัติก็ได้เมื่อปฏิบัติแล้วก็ทำให้เกิดสมาธิได้เหมือนกันครับ และนอกจากนี้การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันทั้งการยืนนั่งนอนก็สามารถทำให้เกิดสมาธิได้โดยการทำอย่างมีสติเริ่มกันที่การยืนการยืนอย่างมีสตินั้นก็คือการรู้ตัวว่าเรากำลังยืนอยู่ในการฝึกให้ยืนอย่างมีสมาธินั่นคือน้องๆจะต้องยืนตรงขาชิดมือขวาทับมือซ้ายก้มหน้าลงเล็กน้อยยืนอย่างสงบให้มีสมาธิมีสติรู้ตัวว่ากำลังยืนอยู่ครับ เมื่อเราฝึกสติในการยืนได้แล้วต่อมาเราก็จะมาฝึกสติในการเดินกันต่อครับการเดินอย่างมีสตินั้นคือการมีสติที่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และจะนำไปสู่การมีสมาธิเพราะสติเป็นพื้นฐานของการฝึกสมาธิ วิธีการฝึกสติในการเดินเริ่มจากการยืนตัวตรงมือขวาทับมือซ้ายเหมือนกับการฝึกสติในการยืนเมื่อเริ่มก้าวเท้าเพื่อจะเดินนั้นให้เรามีสติไว้ที่ฝ่าเท้าให้รู้ตัวว่าในทุกย่างก้าวเรากำลังเดินอยู่เมื่อใจสงบก็จะเกิดสมาธิ ต่อมาเป็นการนั่งการนั่งอย่างมีสตินั้นคือการรู้ตัวว่าเรากำลังนั่งอยู่การฝึกสมาธิด้วยการนั่งนั้นให้เริ่มจากการนั่งขัดสมาธิมือขวาทับมือซ้ายกำหนดสติของเราให้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกไม่สนใจสิ่งรบกวนรอบข้างเพื่อให้มีสติ และอิริยาบถที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการนอน การนอนอย่างมีสติ คือการที่เรารู้ตัวเรากำลังนอนอยู่ มีจิตใจที่สงบไม่คิดกังวลกับเรื่องอื่นๆ เราสามารถมีสติในการนอนได้ ไม่ว่าจะนอนหงายหรือนอนตะแคงก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือเราต้องไม่คิดฟุ้งซ่าน กำหนดจิตของเราให้อยู่กับการนอน มีสติรู้ตัวว่าเรากำลังนอนอยู่ครับ วิธีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นวิธีปฏิบัติที่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆลองปฏิบัติกันดูนะครับ ว่าจะมีสมาธิกันมากขึ้นหรือเปล่า บุคคลในภาพใดต่อไปนี้ฝึกสมาธิด้วยอิริยาบถต่างๆได้ถูกต้อง การมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ คือการที่เรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และการมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่ายืน เดิน นั่ง และนอน
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วครับ ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง การฝึกสมาธิแบบง่ายๆทำได้อย่างไร มีสติกำหนดลมหายใจเข้าออก การนั่งสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจ เราต้องหายใจแบบใด หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ การฝึกกำหนดลมหายใจเพื่ออะไร เพื่อให้จิตเกิดสมาธิ ข้อใดแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มีสติ เพลินรู้ตัวว่ากำลังเรียนจึงตั้งใจฟัง ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วนะครับ ข้อหนึ่ง การฝึกสมาธิแบบง่ายๆทำได้อย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือมีสติกำหนดลมหายใจเข้าออก เมื่อหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า เมื่อหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก การนั่งสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจเราจะต้องหายใจแบบใด คำตอบที่ถูกต้องคือหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ การฝึกกำหนดลมหายใจเพื่ออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือเพื่อให้จิตเกิดสมาธิและมีสติรู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่ ข้อใดแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มีสติ คำตอบที่ถูกต้องคือ เพลิน รู้ตัวว่ากำลังเรียนจึงตั้งใจฟัง เพราะเพลินรู้ตัวอยู่เสมอว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ ควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไร น้องๆครับ การฝึกสมาธิในการยืน เดิน นั่ง นอนนั้น ถือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพราะไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตาม หากเราทำด้วยความมีสติและสมาธิแล้ว ก็ย่อมจะทำให้สำเร็จได้ง่ายด้วยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้ฝึกให้มีสติในการฟัง การอ่าน การคิด การถามและการเขียนกันครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเรียนของน้องๆเลยนะครับ พบกันในครั้งหน้านะครับน้องๆ สวัสดีครับ